อุ้ย
โอ้โหลูกนั่งดี
วัว
คาดเข็มขัดลูก
ๆเอ๊ะทางขึ้นมันให้ขึ้นตรงนี้เหรอ
ขึ้นนี่ขึ้นทางนี้มันชี้ไปเนี่ย
ใช่ป่ะ
เออ เทน ลานจุดลานกางเต็นท์ เบาๆเพิ่มรถ
ป๊ามันมีคนอยู่ตรงกลางเต็นท์เหมือนคนจะมาขโมยของในเต็นท์เลยอะ
ครับลูก
ใช้เกลียจับ โค้งโค้งโค้ง
ตูงอ่ะ โอ๊ยโอ๊ย
โหอย่าเวอร์หน่อยเลย
โอ๊ยเสียว เสียวอ่ะ
โอ้เขาทำถนนให้เลย
ใช่ไม่งั้นลื่นไง
โอ้จะถ่ายคลิปไม่ได้เลยอะ
รถโอเคนี่ขึ้นได้ป่าวะ
โยกอะเออรถเคจะขึ้นได้ไหมอะ
มันลื่นไหมอ่ะ
รถโอเคมันขึ้นได้ป่าวะ
ต้องขนของลงออกไปไหม
หนู
ต้องขนของไปรถเราไหม
กลัวมันสูงมากเลย
ไม่มีที่จอดเลยอ่ะ โอ้โหคนเยอะมาก
จอดไหน
สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Ninepainaimar พวกเราพามาเที่ยวแคมป์ที่ Watthana Mountain Camp ดูกันนะครับว่าที่นี่จะสวยขนาดไหน ไปรับชมกันเลยครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ จุดเด่นของแคมป์นี้ก็คือลานกางเต็นท์เขาจะเป็นขั้น ของภูเขานะครับ แล้วก็จะมี สระว่ายน้ำอยู่กลางภูเขานะครับ ทำเป็นบ่อขุดบ่อไว้เหมือนกับเป็น บ่อสระว่ายน้ำ สามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งตอนต้นของคลิปก็เป็นทางขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เราขึ้นมาบนแคมป์กันนะครับ ค่อนข้างจะเป็นทางขึ้นเขา ทางเขาจะเป็นทางแยกทางขึ้นทางลงแยกทางกันนะครับ ไม่ให้เราสวนกัน ทางขึ้นค่อนข้างชันนิดหน่อยครับ แต่รถเล็กสามารถขึ้นได้ครับ ทีนี้เรามาชมบรรยากาศภายในแคมป์ของเรานะครับ
บาสแล้วบาสกลับมานอนบ้านทุกวันปะ
เมื่อวานเขาดาวกับพ่อซื้อของทะเลมา
พาแฟนมานอนบ้านยัง
กิ๊กกัก
เหมือนไอเนี่ยเด็ก ป้าที่เขาเล่า
คุณพูดดีๆนะ เพราะว่านี่อยู่ในคลิป นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำทำแบ่งแยกโซนห้องน้ำชายหญิง ตอนนี้ลมแรงครับ อากาศดี ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้ก็เป็นที่ชาล้างครับล้างจาน อ่างล้างจาน แยกโซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ โซนห้องน้ำหญิง ต่อมาก็เป็นห้องน้ำชาย อ่างล้างหน้า ตรงนี้ก็เป็นที่ปัสสาวะชายนะครับ เป็นห้องน้ำชายมี4ห้อง ห้องน้ำ
จุดนี้ก็จะได้ชมวิวพระอาทิตย์ตก ช่วงเย็นก็มานั่งชมพระอาทิตย์ตก ทางลานมีจุดให้ กางเต็นท์ได้หลาย ลานมากเลยนะครับ เขาจะทำเป็นระดับขั้นบันไดลงไปนะครับ นี่เราก็ให้ชมบรรยากาศ ช่วงยามเย็น ใกล้พลบค่ำนะครับ คืนนี้ก็อากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองเดินลงไปดู ในแต่ละขั้นนะครับ ว่าเขามีโซนกางเต็นท์ แบบไหนกันบ้าง ผมว่าถ้าใครได้กางแถวโซนด้านหน้าภูเขาแบบเมื่อกี้เนี่ย คงนั่งมองเพลินเลย วิวสวยเลยครับ ชอบมากเลยครับบรรยากาศวิวแบบนี้ภูเขา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไปที่ลานต่างๆนะครับ ลานจะทำไว้เป็นระดับ ของ ชั้นของภูเขานะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นพื้นที่ภายในเต็นท์เรา นะครับ เราก็จะเริ่มทำอาหารกันแล้วก็ สังสรรค์กันในจุดนี้ เรากางทับหนึ่งทับนะครับ วันนี้มาลงประมาณ4เต็นท์ 4ครอบครัวทริปนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายน้องนายเขานะครับเพราะน้องนายเขาเล่นน้ำไปแล้วเมื่อกี้นี้แต่ว่าไม่ได้ถ่าย น้ำค่อนข้างเย็นครับ เลยเล่นได้ไปแป๊บเดียว ผมชอบมองจุดนี้เวลาช่วง ค่ำคืน ก็คืนนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นครับ ก็ช่วงยามค่ำคืนเราก็เหมือนเคยครับ กิจกรรมเราก็ เหมือนทั่วๆไปกับที่เราไปแคมป์กัน สังสรรค์กันบ้าง คุยกันบ้าง เล่นดนตรีร้องเพลงเบาๆกันบ้าง พรุ่งนี้ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศในยามเช้ามาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้านะครับ เช้านี้ก็อากาศ ดีมากเลย สดชื่นมากๆเลยนะครับ สูดหายใจได้เต็มปอดเลยทีเดียว
I see you in the crowded room, and I can't breathe. Every word you say, it cuts me deep. I try to smile, pretend it's all okay, but inside I'm crumbling, can't make it stay. Your touch, it lingers, it leaves a mark. But being near you tears me apart. I need some space, some time to heal, to find myself and remember what I feel. I can't be around you right now, right now. I need to find my way somehow, somehow. Every moment, every memory is too hard for me to carry, to carry. Sitting here staring at the empty space, trying to erase the trace of your face. Every time it hurts, every time I breathe, I'm reminded of the love we used to be. Oh, walking down the street, the memories unfold, but I can't hold on to what we had untold. Every step I take, every word I say.
ตอนนี้ผมเดินกลับมาที่เต็นท์ครับ อากาศเย็น
ครับ
หนาวครับ เดี๋ยวออกไปถ่ายใหม่ ขอความอุ่นก่อนนะครับ ขอซุกในเต็นท์สักแป๊บหนึ่ง ก็ที่นี่
Feels like a weight I can't bear,
Watthana Mountain Camp
day by day.
บรรยากาศดีมากๆครับ ช่วงหน้าหนาว
I can't be around you right now,
ฟินสุดๆผมชอบมากเลย ครับแคมป์นี้
right now.
มองแล้ว
I need to find my way somehow,
บรรยากาศ ทิวเขา สวยมากๆเลยนะครับ
somehow.
ฝากติดตามช่อง Ninepainaimar แล้วคราวหน้าผมจะพาไปที่ สวยๆแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องของน้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I can't be around you right now, right now. I need to find my way somehow, somehow. Every moment, every memory is too hard for me to carry. I can't be around you right now, right now.